ออกขมนิดๆแล้วมันก็จะซ่าๆเย็นๆหน่อยเนาะ ชอบ นี่เลย ออกขมนิดๆแล้วมันก็จะซ่าๆเย็นๆหน่อยเนาะ ชอบ นี่เลย กล้องมันไม่ค่อยชัดอ่ะเนาะ กล้องมันไม่ค่อยชัดอ่ะเนาะ ตำบะฮุ่งค่ะตำเองด้วยค่ะมันนี่ส้มตำจ้าตำเองจะแซ่บๆเลยด้วยนี่ตำใส่ประกอบน้ำด้วยนี่ ตำใส่ประกอบ ข้าวปุ้น ตำบะฮุ่งค่ะตำเองด้วยค่ะมันนี่ส้มตำจ้าตำเองจะแซ่บๆเลยด้วยนี่ตำใส่ประกอบน้ำด้วยนี่ ตำใส่ประกอบ ข้าวปุ้น โรยหน้าแบบนี้เลยอ่ะ แบบนี้เลย กล้องมันไม่ค่อยชัดอ่ะเนาะ ก็จะมีอันนี้แก้เผ็ด แค่หมูแก้เผ็ด กล้องมันไม่ค่อยชัดอ่ะเนาะ ผักกันจองรสชาติมันจะแบบ ส้มตำใส่ประกอบแซ่บๆ มากเลยอ่ะ น้ำลายไหล มากเลยอ่ะ น้ำลายไหล ผักก็มีแค่ผักกันจองได้ป่ะนี่ ชอบกินผักกันจองค่ะ มันจะรสชาติมันจะแบบซ่าๆเย็นมากเลยอ่ะ น้ำลายไหล มากเลยอ่ะ น้ำลายไหล มาแซ่บน้ำกันเด้อจ้ามาแซ่บแซ่บน้ำกันเด้อค่ะไปเดินมาไหนก่อน แค่หมูก่อนเนาะ แค่หมูเจ้านี้เขาทำอร่อยนะกรอบ ผักก็มีแค่ผักกันจองได้ป่ะนี่ ชอบกินผักกันจองค่ะ มันจะรสชาติมันจะแบบซ่าๆเย็นมากเลยอ่ะ น้ำลายไหล มาแซ่บน้ำกันเด้อจ้ามาแซ่บแซ่บน้ำกันเด้อค่ะไปเดินมาไหนก่อน แค่หมูก่อนเนาะ แค่หมูเจ้านี้เขาทำอร่อยนะกรอบสมไปเลย กินมือนะมันจะแซ่บแซ่บ เย็นนะผักกันจองนะ แล้วก็จะมีนี่ ผักกระถิน กระถินก็จะโรยหน้าลงไปแบบนี้เลย ผักกันจองรสชาติมันจะแบบ กล้องมันไม่ค่อยชัดอ่ะเนาะ ก็จะมีอันนี้แก้เผ็ด แค่หมูแก้เผ็ด ออกขมนิดๆแล้วมันก็จะซ่าๆเย็นๆหน่อยเนาะ ชอบ นี่เลย ผักก็มีแค่ผักกันจองได้ป่ะนี่ ชอบกินผักกันจองค่ะ มันจะรสชาติมันจะแบบซ่าๆเย็น กล้องมันไม่ค่อยชัดอ่ะเนาะสมไปเลย กินมือนะมันจะแซ่บๆสมไปเลย กินมือนะมันจะแซ่บๆ กล้องมันไม่ค่อยชัดอ่ะเนาะออกขมนิดๆแล้วมันก็จะซ่าๆเย็นๆหน่อยเนาะ ชอบ นี่เลย ออกขมนิดๆแล้วมันก็จะซ่าๆเย็นๆหน่อยเนาะ ชอบ นี่เลย มาแซ่บน้ำกันเด้อจ้ามาแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะไปเดินมาไหนก่อน แค่หมูก่อนเนาะ แค่หมูเจ้านี้เขาทำอร่อยนะกรอบสมไปเลย กินมือนะมันจะแซ่บๆมากเลยอ่ะ น้ำลายไหล ก็จะมีอันนี้แก้เผ็ด แค่หมูแก้เผ็ด มาแซ่บน้ำกันเด้อจ้ามาแซ่บแซ่บน้ำกันเด้อค่ะไปเดินมาในก่อน แค่หมูก่อนเนาะ แค่หมูเจ้านี้เขาทำอร่อยนะกรอบ กล้องมันไม่ค่อยชัดอ่ะเนาะออกขมนิดๆแล้วมันก็จะซ่าๆเย็นๆหน่อยเนาะ ชอบ นี่เลย ผักก็มีแค่ผักกันจองได้ป่ะนี่ ชอบกินผักกันจองค่ะ มันจะรสชาติมันจะแบบซ่าๆเย็น ส้มตำใส่บะกอกแซ่บๆมากเลยอ่ะ น้ำลายไหล ส้มตำใส่บะกอกแซ่บๆ เย็นนะผักกันจองนะ แล้วก็จะมีนี่ ผักกระถิน กระถินก็จะโรยหน้าลงไปแบบนี้เลย มากเลยอ่ะ น้ำลายไหล สมไปเลย กินมือนะมันจะแซ่บๆ กล้องมันไม่ค่อยชัดอ่ะเนาะออกขมนิดๆแล้วมันก็จะซ่าๆเย็นๆหน่อยเนาะ ชอบ นี่เลย ผักก็มีแค่ผักกันจองได้ป่ะนี่ ชอบกินผักกันจองค่ะ มันจะรสชาติมันจะแบบซ่าๆเย็น ผักกันจองรสชาติมันจะแบบเย็นนะผักกันจองนะ แล้วก็จะมีนี่ ผักกระถิน กระถินก็จะโรยหน้าลงไปแบบนี้เลย กล้องมันไม่ค่อยชัดอ่ะเนาะ ตำบักหุ่งค่ะตำเองด้วยค่ะมื้อนี้ส้มตำจ้าตำเองจะแซ่บๆเลยด้วยนี่ตำใส่ประกอบน้ำด้วยนี่ ตำใส่ประกอบ ข้าวปุ้น ตำบักหุ่งค่ะตำเองด้วยค่ะมื้อนี้ส้มตำจ้าตำเองจะแซ่บๆเลยด้วยนี่ตำใส่ประกอบน้ำด้วยนี่ ตำใส่ประกอบ ข้าวปุ้น ผักก็มีแค่ผักกันจองด้วยมั้นี่ ชอบกินผักกันจองค่ะ มันจะรสชาติมันจะแบบซ่าๆเย็นมากเลยอ่ะ น้ำลายไหล ผักกันจองรสชาติมันจะแบบ สมไปเลย กินมือนะมันจะแซ่บๆ ผักกันจองรสชาติมันจะแบบ ตำบักหุ่งค่ะตำเองด้วยค่ะมื้อนี้ส้มตำจ้าตำเองจะแซ่บๆเลยด้วยนี่ตำใส่ประกอบน้ำด้วยนี่ ตำใส่ประกอบ ข้าวปุ้นสมไปเลย